จะว่าหายาก
บั้งไฟล้านทีมงาน
ว่าไงหนุ่มหน้าขาว
มหาโหดครับ บังแรกครับ
หนุ่มหน้าใส
ชนหางครับแอดเทวดาครับ
ว่าไงเสยหุ่นเส้นมา
เคลื่อนพ้นเข่าฐานแล้วครับ ทีมงานมหาโหดครับจากอำเภอบุญทลิกครับ
ใครต้องการมาดูเลยครับ แต่ว่าบางนี่นะจะเป็นเสยหุ่นเส้น
อุบลราชธานีครับ ขนาดหนาแปดนะครับ
หนุ่มหน้าใสอย่ามาได้นะครับ
เบิ่งต่อครับ
มาคุยเบิ้ง เอาทำไม่ได้เรียกมาก็ได้มาดิ
แต่งหน้าแต่งตามาเลยนะครับมื้อนี้
หาก็รอดดี เออนี่มามาคุยกันเลยเบิ้งนะครับมาฟังน้ำกัน ปัจจัยทางนี้นะครับเอาผู้ตัดสินใจได้มาคุยครับมามาลงมา
สองสี่หก
สามแสน
แปดคนนะครับ
บาท
คนแบกบังไฟลานครับ
หน้าใสสู้สู้หน้าใสสู้สู้
บังไฟล้านครับบังไฟล้าน ทีมงานมหาโหดครับ ครับ ชนหางกับแอดทิวดานะครับ ใส่ลอกสักสองตัวครับ ใส่ลอกสักสองตัวนะครับใส่เสือกคล้องหนึ่งเซนครับ กำลัง สีชักลาดขึ้นสู่ฐานนะครับ
ไปปัจจุบันใดเนี่ย
ไปอำเภอบุญทลิกครับ
ฮะ
มาแต่อำเภอบุญทลิกครับ บุญทลิก
พุทธลิก
อุบลครับ
เขาเขาเขาเคยเห็นบ่
เก้ากับมหาโหดครับ
น่ะเขาเคยเห็นบ่
เคยเคยครับเขาก็มาจุดประจำ
อ่านอยู่ว่าดิ
ครับผ่านแนวประผ่านแนวตามตามเกมมาแล้วครับมันกับของใหญ่เนาะเฮ็ดยาก ไงครับครับ บางหันนี่เบิ้ง ช่วงสองสามสนามก่อนนี่เบิ้งทอหกครับ ครับ พอปันไดครับมือนี้ครับ ทอแปดครับ โอ้ตั้งได้ สุดตองสุด สุดตองสุดเสือกกะงามพอดีครับหางกะ วิดฐานพอดีครับ ของตองไม่พอดีเลย
คณะกรรมการมา เทสองย้อนน้ำย้อนมาน้ำมาน้ำ ของสักจอย มามา
ของไงครับ ก็แต่งตัวยากแน่ โทษครับก็ย้อนแสงด้วยครับผมคิดว่ามันสิย้อนแสง ไอ้ทั้งคางนี่บ่ฮู้ว่าสิชัดเจนบ่เพราะว่า แสงแดดมันเป็นจำๆครับมื้อนี้ แล้วก็ฟ้าหลัวๆบัดนี้ มันประกอบใส่กันหมดเลยครับ ตอนนี้ตั้งตั้งได้แล้วครับ
คุยกันนะครับเด้อขาดกันว่าหลายนะครับ
ตั้งได้แล้วหาง
เอาว่า
พอดิบพอดีเลยครับ
เสสังมังคลายา
พอดีพอดีเลย
คลายาจามิเสสังมังคลายาจามิ
ฐานได้พอดีครับ
แบงค์ทองผู้นำสิ่งของในการนำบั้งไฟมาทำการโยนวันนี้
นี่
ชัยชนะวัน
หางเครื่องไฟประดับครับ
ชัยชนะ ขอให้ พี่น้องที่ นำสิ่งของนั้นมามาเป็นสุขภาพแข็งแรงอายุวันโนสุขังพลัง
ไปบางทีเมืองเราคุยกัน ไม่ว่าเราว่า เห็นบ่
เห็นว่า ไม่เห็นครับ ไปดีงามไปเบิ้งดาว
เมืองพีเลี้ยงครับ สิบเอ็ดคนครับถึงฐาน พี่เลี้ยงตกแต่งบั้งไฟล้านครับสิบเอ็ดคนครับ
คุณว่าจักรยานมาแน่คุณว่าจักรยานมา คุณว่าไปตัดว่าไปแน่คุณว่าจะไปเอาลงไหนบ่วะ
ขั้นตอนการ ล็อกหางครับ ขันชนะครับ ใส่กันจนกล้ามขึ้นเลยนะครับ เอาแบบ มั่นใจเลยครับ ตั้งจนหนาสั้นเลยครับ ครับเบิ่งความแน่นครับเบิ่งความแน่นความ สองสี่หกแปด ล็อกแปดเปาะครับ ปกหาเปาะครับ พี่เลี้ยงน้ำไม่ต่อล็อกใส่ไม่หางเป็นที่เรียบร้อยครับ พี่เลี้ยงของทีมงานมหาโหดครับ ดวงอาทิตย์กะย้อนแสงพอดีพอดีเลยครับกับบั้งไฟตั้งตะงานครับ บั้งไฟล้านขนาดหนาแปดของทีมงานมหาโหดครับจากอำเภอบุญทลิกครับ นำมาสู่เพื่อชัยชนะครับ ชนหางกับแอดเทวดาครับมื้อนี้
เฉลิมพล หนุ่มเมืองศรีคำไพทะลุฟ้าเสมียนศิลป์โชคอนันต์ คุ้มสเตเดียม บ้านคุ้มสเตเดียม
ทีมงานอาจารย์สร้างครับมหาโหดครับเรียบร้อยแล้วครับตกแต่งเรียบร้อยแล้วรอแต่การเจรจา ตัวเลขกำกับครับ นี่
มหาโหด
บั้งไฟประดับนะครับ
ครับทีมงานบั้งไฟล้านมหาโหด
บั้งไฟล้านครับตั้งแต่งานน้ำตาเลยครับ
สองพันบาท
หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาทครับเงินสร้างครับ
อยาก สองร้อยยี่สิบไปหาสองร้อยห้าสิบ
อยากสองร้อยยี่สิบ ลากราคาสองร้อยห้าสิบครับ ราคาใหม่ ของอาจารย์สร้างครับ
แสนหก
เงินหนึ่งแสนหกหมื่นแปดเออหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันบาทครับ
อยากโกยี่สิบห้าสิบครับไปสองร้อย
ล่อเลขกำกับครับเงินแสนหกสองพันครับ ตอนนี้ผมขยับออกมาไกลเติบแล้วครับ ประมาณห้าสิบเมตรครับ เพราะว่าเป็นบั้งไฟล้านนะครับเป็นบั้งไฟขนาดใหญ่ รอเลขกำกับครับเงินหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันบาทครับ ทีมงานมหาโหดครับ ชนหางกับแอดเทวดาข้างนอกนะครับ ฟังเลขกำกับครับ สามสิบเจ็ดสิบครับ ต้นสองร้อยนะครับ สองร้อยสามสิบลากสามร้อย สองร้อยเจ็ดสิบครับ
สามสิบ รากสองร้อยเจ็ดสิบเชิญครับ
ไฟล้านนะครับโอ้ โอ้ หางเครื่องครับ
พี่น้องผมมักไล่ไล่เลยนะครับเพราะว่ามือมันหลายนะครับ มือหลาย ขึ้นสูงมือมันหลาย
โอ้มาดังแห้งแท้
เบิดระบอก ยัง
ขนาดนาแปดด้วยครับนี่
ไปดีนี่สุขเด้อทำน้องเลย
โอ้ย ที่รี่เลยครับ บังไฟล้านครับที่รี่เลยครับ โอ้ยเก่งของเพิ่นครับทีมงานมหาโหดครับ ราคาสามสิบเจ็ดสิบครับต้นสองร้อยครับ บินจำๆเลยครับทีนี้เลยครับ โอ้ยเบิ่งด้านล่างครับเบิ่งด้านล่างครับทีมงานเพิ่นครับ อยู่ข้างผมนี่แหละ เก่งครับครับ โอ้เก่งเก่งเก่งครับ
พอดีพอดี
เก่งมากๆนะครับเก่งมากๆครับทีมงานเพิ่นครับ
หมุนลอยลอยขึ้น
โอ้ย เป็นบังไฟล้าน ที่
สวยงาม
เก่งในยุคนี้นะครับเพราะว่าเพิ่น นักล่าเดิมพันขนาดหนาแปดเลยครับทีมงานมหาโหดครับ จาก อำเภอบุญทลิกครับอุบลราชธานีครับ โอ้ยขวดหนึ่งคุณครับ ขวดหนึ่งเห็น ขอบคุณครับ โยกติดแล้วครับโยกติดแล้วโยกติดแล้ว โอ้ยบังไฟมันนั่งฐานใดครับ
เสียงมันก็พอดี
เนาะ เก้าวิพอดีพอดีบางหันนี่นะครับ นั่งฐานเก้าวิครับควนท่วมบังไป
ควันท่วมท่วมบ้างนี่บ่บักไฟบักได้อะไรกัน
โอ้ย
เทพนมว่านี่ มันนั่งฐานบ่ได้ ขึ้นเร็วโพด
สุดยอดครับสุดยอดของลำโตครับ
กับเด็กกำกับนะครับสามสิบเจ็ดสิบ
รอเบิ่งว่าน้ำหนักหางเพิ่นสิสุดยอดบ่ครับแต่ว่าลำโตนี่สุดยอดแล้วครับ
นะครับ
ทีมงานมหาโหดครับ
ป๋อดังเลยเขาอ่ะ
เก้าวิครับถอดว่างั้น ตอนนี้อยู่ช่วง ค้นหาหางครับ ตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบผ่านไปครับ เหลืออีก หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนกับเป็นตังแล้วครับหนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ร้อยเจ็ดสิบผ่านไปครับเหลืออีก หนึ่งร้อยกับห้าคะแนนกับเป็นตังแล้วครับหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันบาทครับ ทีมงานมหาโหดครับ ทำเวลาบนอากาศครับ ของไงมันสีดีไปนะครับ นั่งได้ครับเก้าวิถอดนี่ควันถ่วมบังเลยครับเมื่อกี้นี่ เก่งคักเก่งคักเดี๋ยวรอเบิ่งแอดเทวดาครับผู้ต่อก่อนครับ
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับ ออก
สองเงิน
ออกมาตอนร้อยแปดสิบห้า
ที่ผ่าขาวโดออกมานะครับด้านขวามือ กับพี่น้ององศาประมาณสิบห้าถึงยี่สิบองศาด้วยกันเด้อครับประมาณนี้นะครับ ครับให้ครับสนใจด้วยครับ
โอ้ยมันสี่สิบห้าองศาพุ่นเนี่ยนี่
ครับผมเบิ่งเลยครับ คอยเคลื่อนคอยหมุน
เบิ่งทีมงานครับ เบิ่งทีมงานเพิ่นครับ
โยกตัวเบา
ผมจะหมุนตัวเร็วหน่อยเด้อ
ๆสองร้อยสาม
โอ้นี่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 ครับนี่นี่นี่เห็นละบังไฟเห็นละ
ตีเป็น
แปดสิบแปดสิบเก้าสิบพุ่นครับบังไฟครับ สีซุ่มติดบ่ครับ ซุ่มใส่บังไฟลานสิติดบ่
ของใหญ่ บายใจครับบายใจ
โอ้ยบังไฟสนะ บังไฟออกแปดสิบ แปดสิบเก้าสิบพุ่นครับ รับไปไหมแล้วครับรับไปไหมต้นนี่แหละครับ
คอยโยกคอยเคลื่อนตัวเบาๆนิ่มๆตามลงมา
ฟังเวลาสุดท้ายครับทีมงานมหาโหดครับ
ครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า
สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนครับกินหาวิครับแต่ว่ากินเต็มครับ
ห้าคะแนน